ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ช่วงต่อไปเป็นสาระสำคัญจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค ปัญญาในสภาวะต่างๆชื่อว่า เจโตวิวัตญาณ เป็นอย่างไร <coughs> คือกามฉันทะ เป็นสภาวะต่างๆ เนกขัมมะเป็นสภาวะเดียว เมื่อพระโยคาวจรคิดถึง เนกขัมมะที่เป็นสภาวะเดียวจิตย่อมหลีกออกจากกามฉันทะ เพราะฉะนั้น ปัญญาในสภาวะต่างๆจึงชื่อว่า เจโต วิวัตญาณ พยาบาทเป็นสภาวะต่างๆ อพยาบาทเป็นสภาวะเดียว เมื่อพระโยคาวจรคิดถึงอพยาบาท ที่เป็นสภาวะเดียวจิตย่อมหลีกออกจากพยาบาท เพราะฉะนั้นปัญญาในสภาวะต่างๆ จึงชื่อว่าเจโตวิวัตญาณ ถีนมิทธะ เป็นสภาวะต่างๆ อาโลกสัญญาเป็นสภาวะเดียว เมื่อพระโยคาวจรคิดถึง อาโลกสัญญาที่เป็นสภาวะเดียว จิตย่อมหลีกออกจากถีนมิทธะ เพราะฉะนั้น ปัญญาในสภาวะต่างๆ จึงชื่อว่าเจโตวิวัตญาณ กิเลสทั้งปวงเป็นสภาวะต่างๆ อรหัตมรรคเป็นสภาวะเดียว เมื่อพระโยคาวจรคิดถึงอรหัตมรรค ที่เป็นสภาวะเดียว จิตย่อมหลีกออกจากกิเลสทั้งปวงเพราะฉะนั้น ปัญญาในสภาวะต่างๆจึงชื่อว่าเจโต วิวัตญาณ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในสภาวะต่างๆชื่อว่าเจโตวิวัตญาณ ปัญญาในการอธิษฐานชื่อว่าจิตตวิวัตญาณ เป็นอย่างไรคือ พระโยคาวจรเมื่อละกามฉันทะ ย่อมอธิษฐานจิต ด้วยอำนาจแห่งเนกขัมมะเพราะฉะนั้น ปัญญาในการอธิษฐาน จึงชื่อว่าจิตตวิวัตญาณ เมื่อละ พยาบาทย่อมอธิษฐานจิตด้วยอำนาจแห่งอพยาบาท เพราะฉะนั้นปัญญาในการ อธิษฐานจึงชื่อว่าจิตตวิวัตญาณ เมื่อละถีนมิทธะย่อม อธิษฐานจิตด้วยอำนาจแห่งอาโลกสัญญา เพราะฉะนั้น ปัญญาในการอธิษฐานจึงชื่อว่าจิตตวิวัตญาณ เมื่อละกิเลสทั้งปวง ย่อมอธิษฐานจิตด้วยอำนาจแห่งอรหัตตมรรค เพราะฉะนั้น ปัญญาในการอธิษฐานจึงชื่อว่าจิตตวิวัตญาณ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการอธิษฐานชื่อว่าจิตตวิวัตญาณ ปัญญาในธรรมที่ว่าง ชื่อว่าญาณ วิวัตญาณเป็นอย่างไร คือเมื่อพระโยคาวจร รู้ชัด และเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่า จักขุว่างจากอัตตา จากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา จากความเที่ยงจากความยั่งยืน จากความคงที่ หรือจากความไม่แปรผันเป็นธรรมดา ญาณย่อม หลีกออกจากความยึดถือในกามเพราะฉะนั้น ปัญญาในธรรมที่ว่างจึงชื่อว่า ญาณวิวัตญาณ เมื่อพระโยคาวจร รู้แจ้งชัด เมื่อพระโยคาวจรรู้ชัดและเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่า โสตะว่าง คานะว่าง ชิวหาว่าง กายว่าง มโนว่างจากอัตตา จากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา จากความเที่ยงจากความยั่งยืนจากความคงที่ หรือจากความไม่แปรผันเป็นธรรมดา ญาณย่อมหลีกออกจากความยึดถือในกามเพราะฉะนั้น ปัญญาในธรรมที่ว่าง จึงชื่อว่าญาณ วิวัตญาณ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัดเพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในธรรมที่ว่างชื่อ ว่าญาณวิวัตญาณ ปัญญาในความสละชื่อว่า วิโมกขวิวัตญาณเป็นอย่างไร คือ พระโยคาวจรสละกามฉันทะ ด้วยเนกขัมมะ เพราะฉะนั้นปัญญาในความสละ จึงชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณ สละความ สละพยาบาทด้วยอพยาบาทเพราะฉะนั้นปัญญา ในความสละ จึงชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณ สละถีนมิทธะด้วยอโลกสัญญา เพราะฉะนั้นปัญญาในความสละ จึงชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณ สละอุทธัจจะด้วยอวิเคปะเพราะฉะนั้น ปัญญาในความสละ จึงชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณ สละวิจิกิจฉา ด้วยธรรมววัฏฐาน เพราะฉะนั้น ปัญญาในความสละ จึงชื่อว่า วิโมกขวิวัตญาณ สละกิเลสทั้งปวงด้วยอรหัตตมรรค เพราะฉะนั้น ปัญญาในความสละ จึงชื่อว่า วิโมกขวิวัตญาณ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในความสละ ชื่อว่าวิโมกขวิวัตญาณ ปัญญาในสภาวะแท้ ชื่อว่าสัจจะวิวัตญาณเป็นอย่างไร คือพระโยคาวจร เมื่อกำหนดรู้สภาวะที่บีบคั้น สภาวะที่เป็นปัจจัยปรุงแต่ง สภาวะที่ทำให้เดือดร้อน สภาวะที่แปรผันแห่งทุกข์ ย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้น ปัญญาในสภาวะแท้ จึงชื่อว่าสัจจะวิวัตญาณ เมื่อละสภาวะที่ประมวลมา สภาวะที่เป็นเหตุ สภาวะที่เกี่ยวข้อง สภาวะที่ผัวพันแห่งสมุทัย ย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้น ปัญญาในสภาวะแท้ จึงชื่อว่าสัจจะวิวัตญาณ เมื่อทำให้แจ้งสภาวะที่เป็นเครื่องสลัดออก สภาวะที่เป็นวิเวก สภาวะที่เป็นอสังขตะ สภาวะที่เป็นอมตะแห่งนิโรธ ย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นปัญญาในสภาวะแท้ จึงชื่อว่าสัจจะวิวัตญาณ เมื่อเจริญสภาวะที่นำออก สภาวะที่เป็นเหตุ สภาวะที่เห็น สภาวะที่เป็นใหญ่ แห่งมรรค ย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้น ปัญญาในสภาวะแท้ จึงชื่อว่าสัจจะวิวัตญาณ สัญญาวิวัฏเจโตวิวัฏจิตตวิวัฏญาณวิวัฏ วิโมกขวิวัฏสัจจวิวัฏ พระโยคาวจรเมื่อหมายรู้ย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้น จึงชื่อว่า สัญญาวิวัฏ เมื่อคิดย่อมหลีกไปเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าเจโตวิวัฏ เมื่อรู้แจ้งย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าจิตตวิวัฏ เมื่อกระทำญาณ ย่อมหลีกไปเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าญาณวิวัฏ เมื่อสละย่อมหลีกไปเพราะฉะนั้น จึงชื่อว่าวิโมกขวิวัฏ ย่อมหลีกไปในสภาวะแท้ เพราะฉะนั้น จึงชื่อว่าสัจจวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคใด มีสัญญาวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีเจโตวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคใด มีเจโตวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีสัญญาวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคใด มีสัญญาวิวัฏเจโตวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีจิตตวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคใด มีจิตตวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคนั้น ย่อมมีสัญญาวิวัฏเจโตวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคใด มีสัญญาวิวัฏเจโตวิวัฏจิตตวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีญาณวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคใด มีญาณวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีสัญญาวิวัฏเจโตวิวัฏจิตตวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคใดมีสัญญาวิวัฏเจโตวิวัฏจิตตวิวัฏ ญาณวิวัฏในขณะแห่งมรรคนั้น ย่อมมีวิโมกขวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคใดมีวิโมกขวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคนั้น ย่อมมีสัญญาวิวัฏเจโตวิวัฏ จิตตวิวัฏญาณวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคใดมีสัญญาวิวัฏ เจโตวิวัฏจิตตวิวัฏ ญาณวิวัฏวิโมกขวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคนั้นย่อมมีสัจจวิวัฏ ในขณะแห่งมรรคใดมีสัจจวิวัฏในขณะแห่งมรรคนั้น ย่อมมีสัญญาวิวัฏเจโตวิวัฏจิตตวิวัฏญาณวิวัฏวิโมกขวิวัฏ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้นชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในสภาวะแท้ ชื่อว่าสัจจะ วิวัตญาณ ชวิวัตญาณนิเทศ ที่สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเก้าจบ ห้าสิบ อิทธิ วิทยานนิเทศ แสดงอิทธิวิทยาน ปัญญาในสภาวะ ที่สำเร็จ ด้วยการกำหนดกายของตน และจิตมีฌานเป็นบาท เข้าด้วยกันด้วยอำนาจการตั้งไว้ ซึ่งสุขสัญญา และละหุสัญญา ชื่อว่าอิทธิวิทยานเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เจริญอิทธิบาท ที่ประกอบด้วยฉันทะสมาธิ ประธานสังขาร คือสมาธิที่เกิดจากสัญฉันทะ และความเพียรสร้างสรรค์ เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยวิริยะสมาธิประธานสังขาร คือสมาธิที่เกิดจากวิริยะและความเพียรสร้างสรรค์ เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยจิตตสมาธิประธานสังขาร คือสมาธิที่เกิดจากจิตตะและความเพียรสร้างสรรค์ เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยวิมังสาสมาธิประธานสังขาร คือสมาธิที่เกิดจากวิมังสาและความเพียรสร้างสรรค์ ภิกษุนั้นย่อมอบรมข่มจิตทำให้เป็นจิตอ่อน ควรแก่การงานในอิทธิบาทสี่ประการนี้ ครั้นแล้วย่อมตั้งกายไว้ในจิตบ้าง ตั้งจิตไว้ในกายบ้าง น้อมจิตไปด้วยอำนาจกายบ้าง น้อมกายไปด้วยอำนาจจิตบ้าง อธิษฐานจิตด้วยอำนาจกายบ้าง อธิษฐานกายด้วยอำนาจจิตบ้าง ครั้นน้อมจิตไปด้วยอำนาจกาย น้อมกายไปด้วยอำนาจจิต อธิษฐานจิตด้วยอำนาจกาย อธิษฐานกายด้วยอำนาจจิตแล้ว ย่อมให้สุขสัญญา ละหุสัญญาอย่างลงในกายอยู่ เธอมีจิตอบรมแล้วอย่างนั้น บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ย่อมน้อมจิตไปเพื่ออิทธิวิทยาน เธอย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง คือคนเดียวแสดงเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนแสดงเป็นคนเดียวก็ได้ แสดงให้ปรากฏก็ได้ หรือหายไปก็ได้ ทะลุฝากำแพงภูเขา ไปได้ไม่ติดขัด เหมือนไปในที่ว่างก็ได้ ผุดขึ้นหรือดำลงในแผ่นดิน เหมือนไปในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำโดยที่น้ำไม่แยก เหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ นั่งขัดสมาธิเหาะไปในอากาศ เหมือนนกบินไปก็ได้ ใช้ฝ่ามือลูบคลำดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ซึ่งมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปจนถึงพรหมโลกก็ได้ ชื่อว่าญาณ เพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในสภาวะที่สำเร็จด้วยการกำหนดกายของตน และจิตมีฌานเป็นบาท เข้าด้วยกันด้วยอำนาจการตั้งไว้ซึ่งสุขสัญญาและละหุสัญญา ชื่อว่าอิทธิวิทยาน อิทธิวิทยานิเทศที่ห้าสิบจบ <coughs> ห้าสิบเอ็ด โสตธาตุ วิสุทธิญาณนิเทศ แสดงโสตธาตุวิสุทธิญาณ ปัญญาในการหยั่งลงสู่สัทธนิมิตที่มีสภาวะต่างๆ และสภาวะเดียว ด้วยอำนาจแห่งการ ด้วยอำนาจการแผ่วิตกไป ชื่อว่าโสตธาตุวิสุทธิญาณเป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยฉันทสมาธิประธานสังขาร เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วย วิริยะ สมาธิประธานสังขาร เจริญอิทธิบาท ที่ประกอบด้วยจิตตสมาธิประธานสังขาร เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยวิมังสาสมาธิประธานสังขาร ภิกษุนั้นย่อมอบรมข่มจิต ทำให้เป็นจิตอ่อนควรแก่การงาน ในอิทธิบาทสี่ประการนี้แล้ว ย่อมใส่ใจสัทธนิมิต แห่งเสียงทั้งหลายในที่ไกลบ้าง ย่อมใส่ใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลายในที่ใกล้บ้าง ย่อมใส่ใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลายหยาบบ้าง ย่อมใส่ใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลายละเอียดบ้าง ย่อมใส่ใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลาย ละเอียดอย่างยิ่ง ย่อมใส่ใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลาย ทั้งทางทิศบุรพา ย่อมใส่ใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลาย ทั้งทางทิศปัจฉิม ย่อมใส่ใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลาย ทั้งทางทิศอุดร ย่อมใส่ใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลายทั้งทางทิศทักษิณ ย่อมใส่ใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลาย ทั้งทางทิศอาคเนย์ ย่อมใส่ใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลาย ทั้งทางทิศพายัพ ย่อมใส่ใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลาย ทั้งทางทิศอีสาน ย่อมใส่ใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลาย ทั้งทางทิศหรดี ย่อมใส่ใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลาย ทั้งทางทิศเบื้องต่ำ ย่อมใส่ใจสัทธนิมิตแห่งเสียงทั้งหลาย ทั้งทางทิศเบื้องบน เธอมีจิตอบรมแล้วอย่างนี้บริสุทธิ์ ผ่องแผ้ว ย่อมน้อมนำจิตไปเพื่อโสตธาตุ วิสุทธิญาณ ได้ยินเสียงสองชนิดคือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ ทั้งที่อยู่ไกลและใกล้ ด้วยหูทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ชื่อว่าญาณ เพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการหยั่งลงสู่สัทธนิมิตที่มีสภาวะต่างๆและสภาวะเดียว ด้วยอำนาจการแผ่วิตกไป ชื่อว่าโสตธาตุวิสุทธิญาณ โสตธาตุวิสุทธิญาณนิเทศที่ห้าสิบเอ็ดจบ สำหรับเช้านี้ก็ ยุติไว้เพียงเท่านี้ ต่อไปนั่งกรรมฐาน ก็พอสมควรแก่เวลา ขอให้กำหนดขยับขยาย ค่อยๆคลายออก จากการนั่งสมาธิ ต่อไปก็ตั้งใจแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ตั้งใจแผ่ไปแล้วก็อุทิศไป กราบพระรัตนตรัยจะได้ไปกำหนดต่อ
เตรียมตัวกราบพระ